อุ้ยมันสับปะรดธรรมดา
มันเอิ้นอิหยัง
มันคือสับปะรด เบิ่งเอาหน้าฉันเด้อบัดนี้เธอ
เออ อ่า
อันนี้เบิ่งเขาเทียบกับหน้าฉัน
อ่า
นึกว่าหน้าฉันใหญ่แล้วเด้ <laughs> โอ้มันใหญ่กว่าหน้าฉันบ่
เออ
มัน4 โลครับ
อ่า
ลูก อันนี้คือธรรมดา ไอ้ลูกเนี่ยธรรมดา แต่สองลูกเนี่ยคงจะเป็นสับปะรด
อืม
ไปเก็บ
อืม ตัดหญ้าแล้วแล้วก็เก็บสับปะรดกัน โอ้คุณนะ ว่าอย่างนี้กระซ้ายค่ะ อันนี้ต่อกระซ้าย ท่านเพิ่งโป่งออกมาตัดเลยมาไปยัง ท่านลงหัวเท่าใดดอก
ต้องรีบเก็บก่อนที่ เจ้าของกินเขาจะเอากิน
เดี๋ยวเจ้าของทินมา
นี่เออ
โอ้จ้าจ้าจ้าอู
เหลืองอรามงามแท้ลูกนี้
อู้ ดีนะทันน่ะ ดีนะทันน่ะ
มาเบิ่งมื้อเช้านี่แหละ
อืม
ทีนี้ยังคนห่อไว้
อืม
บ่สั้นบ่ได้แดก อันนี้ก็ลูกใหญ่เติบอยู่2 โลกว่า
อืม
เหลืองแล้ว
โอ้
อันนี้ก็ลูกใหญ่เด้อเหลือง สมบูรณ์แบบครับไม่ถูกแทะ
สวยงาม
ป้องกันอย่างดีเก็บสับปะรด
อืม
ที่เหลือ แม่ต้องมาห่ออีกป่ะ
เออ เอากระสอบห่อไว้แล้วที่นี่ได้บ่นี่หน่วยนี่คือเหลืองๆนี่เนี่ย เหลืองข้างๆคือกันนะนี่
เหลืองแดดใช่ป่ะ
ไม่เด้เบิ่งดูตาเหลืองๆนี่ เนี่ยได้บ่
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
เออ
ลูกนี้ก็ได้แล้วโอ้นี่มันเดี๋ยวเน็บไปเด้อ
เงียบรถนี่ ว่าแต่มีจอมวางไว้หม่องใดมันก็เกิดสับปะรด
อันนี้แท่งนอนแล้ว
อืม อันนี้ลูกนี่ธรรมดา
อันนี้ธรรมดาลูกสั้นๆมีสองรูปแบบ
แล้วนั่นดินอนเจ็บๆอยู่หั่นน่ะ
เออนั่นมันตากแดด
นอนเจ็บ
มันตากแดดเหลือง
ๆเด้ คือเป็นหูเป็นห้องล่ะ มันสิบ่รอดละมั้งมันเน่าแล้วนั่น ถึกจอละ
เอาเลยเนาะโอ้ยติดจอเราตัวนี้
อ่า
หักแม่มรวดซะนะ
หักโลดมันถึกจอแล้ว
โอ้เธอใหญ่
ฮะ
หักเลยเหรอ
บ่รู้ดิ
เหลืองแต่มันถึกเจาะบนนี้ถึกน้ำที่เน่า
มันยังไหวไหม เออเอาโลด อือฮึ
โอ้ ลูกนี้น่าจะเปรี้ยว
อืม
ยังบ่แก่จัดซอยถือนะอ้วน ไป โอ้นี่ได้ลูกนึง
ได้
เหลืองแล้วโอ้นอนอีกเลือดอยู่
ผักติ๋วสม
โอ้ถึกจอจนเน่า
อืม
ว้ายเรียบร้อยเลย
อืม
เจ้ากินเอาไปกินแล้วลูกนี่
อืม โดนชิมครับ
เรียบร้อย
อืม ไป
เอาลูกนั่นน่ะ มันกินนอนๆ มันคือหยัง
เออ เหลืองนั่นน่ะ เอาลูกนั้นบ่ได้เหรอ เหลืองๆ นอนๆ เนี่ย
ไม่
มึงดู ซาวเสียงมึงกันนะ
ยัง
ถ้ายังก็หุ่มไว้ หุ่มไว้ อย่าให้เจ้าถิ่นเขารู้ มันต้องห่อไว้จั่งซี้ บ่ซั้นเจ้าถิ่นเขาฮู้ เจ้าที่แรง <laughs> ต้องแย่งชิงเลยแหละ
โอ้ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เออ
จอเรียบร้อยแล้ว
เออ โอ้ บ่ยังครับผม
ปลูกซะแบบ
เออ เอาจอมันลงซะนั่น เออ เอา มื้อนี้ได้ตัดหญ้าเก็บสับปะรด แปนเติดแล้วพี่น้องเอ้ย มาหายเนี่ย ฝนตกมา ฝนตกมา เขียวอึมลืม บ่แม่นต้นไม้เด้ หญ้า นี่นะ แดดกำลังสิตกดินจ้า บรรยากาศดี บ๊ายบาย